สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Global Trends Unpacked Podcast ที่เรียกบทความด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองวิทยาศาสตร์ในระดับโลกจากนิตยสาร The Economist มาสรุปเรียบเรียงและเล่าเป็นภาษาไทยให้คนไทยได้รู้เรื่องโลกและย้อนกลับมามองประเทศของเรา เสริมไอเดียการพัฒนาประเทศและความเป็นพลเมืองโลก หัวข้อวันนี้ครับคืออเมริกาหันหลังให้โลก นโยบาย America First ที่อาจทำลายอเมริกาเอง พอดแคสต์อันนี้เรียบเรียงจากบทความใน The Economist ช่วงวันที่ สามสิบ มกราคม และวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สอง สหรัฐได้เข้าสู่ยุคของ America First ที่เข้มข้นขึ้นกว่าครั้งไหนๆ ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่การลดบทบาทของอเมริกาในเวทีโลกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการรื้อถอนระบบช่วยเหลือระหว่างประเทศอย่างสิ้นเชิง ขณะเดียวกันอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นพันธมิตรทางการเมืองและเศรษฐกิจของทรัมป์กำลังรื้อโครงสร้างของรัฐบาลกลางจากภายใน โดยเฉพาะการเข้าควบคุมและทำลายสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐหรือว่า USAID ทั้งสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพร้อมกัน และส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อทั้งสหรัฐและประชาคมโลก วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ทำเนียบขาวออกคำสั่งให้ระงับความช่วยเหลือจากสหรัฐแก่ประเทศต่างๆทั้งหมดเป็นเวลา เก้าสิบ วัน การตัดสินใจนี้ส่งผลให้คลินิกรักษาโรคในแอฟริกาและเอเชียต้องปิดตัว โครงการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่เคยช่วยชีวิตผู้คนหลายล้านคนต้องหยุดชะงัก ขณะที่การกำจัดระเบิดในตะวันออกกลางถูกยกเลิกทันที โครงการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในซีเรียที่พึ่งพางบประมาณจากอเมริกาก็ต้องปิดตัวลง ส่งผลให้หลายแสนคนขาดแคลนอาหารและที่พักพิง อเมริกาเคยเป็นผู้นำด้านความช่วยเหลือระหว่างประเทศ และเป็นผู้ให้เงินสนับสนุนด้านมนุษยธรรมมากที่สุดในโลก คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณช่วยเหลือทั้งโลก การตัดความช่วยเหลือในครั้งนี้หมายความว่าโครงการพัฒนาและบรรเทาทุกข์จำนวนมากจะต้องปิดตัวลงภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ขณะที่ความช่วยเหลือทางการเงินถูกระงับ USAID หน่วยงานหลักที่ดูแลโครงการพัฒนาและบรรเทาทุกข์ของสหรัฐก็ถูกปิดโดยอีลอน มัสก์ สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า มัสก์โพสต์ข้อความบน X หรือ Twitter เดิมว่า USAID เป็นเพียงเครื่องมือของมาร์กซิสต์และต้องถูกกำจัดภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นพนักงาน USAID ทุกคนได้รับอีเมลแจ้งว่าพวกเขาไม่ต้องมาทำงานอีก เว็บไซต์ของหน่วยงานถูกเปลี่ยนเป็นหน้าเดียวที่ระบุว่าหน่วยงานนี้อยู่ระหว่างการปิดตัว และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในต่างประเทศได้รับคำสั่งให้เดินทางกลับสหรัฐอเมริกาภายในหนึ่งเดือน แม้ว่ารัฐบาลสหรัฐจะไม่มีอำนาจในทางกฎหมายในการยุบ USAID เพราะเป็นหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณจากสภาคองเกรส แต่มัสก์และทีมงานของเขาก็ใช้วิธีทำให้มันไร้ประโยชน์โดยการตัดงบประมาณและปลดพนักงานทั้งหมด การดำเนินการนี้ไม่ได้ทำให้อเมริกาหยุดความช่วยเหลือประเทศอื่นเท่านั้น แต่ยังทำให้โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศที่เคยสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับประเทศพันธมิตรต้องจบลงอย่างฉับพลัน ผลกระทบของเหตุการณ์นี้สะท้อนไปไกลกว่าที่ทำเนียบขาวอาจคาดคิด พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาหลายประเทศสูญเสียความเชื่อมั่นในอเมริกา และหลายประเทศในยุโรปต้องเพิ่มงบประมาณด้านมนุษยธรรมของตัวเองเพื่ออุดช่องว่างที่สหรัฐทิ้งไว้ จีนฉวยโอกาสนี้เร่งขยายอิทธิพลผ่านโครงการ Belt and Road Initiative โดยให้ความช่วยเหลือด้านการเงินและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแก่ประเทศกำลังพัฒนา ในขณะที่ประเทศแอฟริกาและเอเชีย ซึ่งเคยพึ่งพาความช่วยเหลือจากอเมริกาเริ่มหันไปพึ่งจีนมากขึ้น นอกจากผลกระทบต่ออิทธิพลของสหรัฐในเวทีโลกแล้ว การหยุดเงินช่วยเหลือในซีเรียยังอาจส่งผลให้กลุ่มไอซิสฟื้นตัวและกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงของโลก การลดบทบาทของ USAID ทำให้สหรัฐสูญเสียเครื่องมือทางการทูตที่เคยใช้สร้างเสถียรภาพในหลายภูมิภาคทั่วโลก ภายในประเทศการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเท่านั้น แต่ยังสั่นคลอนโครงสร้างของรัฐบาลกลาง ระบบราชการของสหรัฐถูกทำลายอย่างรุนแรง ข้าราชการจำนวนมากลาออกหลังจากถูกบีบให้เลือกระหว่างจงรักภักดีหรือจากไป ขณะที่ตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งถูกแทนที่ด้วยบุคคลที่ภักดีต่อทรัมป์และมัสก์ หน่วยงานรัฐหลายแห่งเริ่มขาดบุคลากรที่มีประสบการณ์ ส่งผลให้ระบบบริหารประเทศติดขัด การจ่ายเงินเดือนและสวัสดิการของรัฐบาลอาจล่าช้า หรืออาจถึงขั้นเกิดปัญหาด้านงบประมาณในด้านการดำเนินงาน การเคลื่อนไหวที่รุนแรงนี้ยังอาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางกฎหมายและการเมืองในอนาคต พรรคเดโมแครตและสมาชิกบางส่วนของพรรครีพับลิกันเริ่มยื่นฟ้องร้องเพื่อขัดขวางการปิด USAID และพยายามใช้กลไกทางกฎหมายเพื่อหยุดยั้งนโยบายของทรัมป์ อย่างไรก็ตามคำถามสำคัญคือศาลจะสามารถเข้ามามีบทบาทในการกำหนดอนาคตของระบบราชการ และโครงสร้างของรัฐบาลกลางได้มากแค่ไหน เมื่อมองไปข้างหน้า อเมริกาอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การตัดสินใจของทรัมป์และมัสก์ไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนนโยบาย แต่เป็นการเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ หากรัฐราชการอเมริกันถูกทำลาย สหรัฐอาจกลายเป็นรัฐที่ขึ้นอยู่กับอำนาจของผู้นำเพียงคนเดียว หากความช่วยเหลือของประเทศ หากความช่วยเหลือระหว่างประเทศหายไป อเมริกาจะสูญเสียอิทธิพลในเวทีโลก และหากการรื้อระบบราชการยังคงดำเนินต่อไป สหรัฐอเมริกาอาจเข้าสู่ยุคที่ระบบบริหารประเทศไม่สามารถตรวจสอบถ่วงดุลได้อีกต่อไป ขณะที่โลกกำลังจับตามองสิ่งที่เกิดขึ้น คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ อเมริกาจะเดินไปในทิศทางไหน และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่ออนาคตของประชาธิปไตยของอเมริกา ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Global Trends Unpacked ตอนนี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ